บายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ตั้งเตาพี่น้องเอ้ย ไก่เขย่าฉลองกระท่อมใหม่เฮา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กระท่อมเฮา พี่แทน น้ำกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย มืดฝนพี่น้องเอ้ย ตกบ่ตก ตกบ่ตก 3-4 มื้อแล้ว ครึ้มอยู่จั่งซี้แหละ บ่ตกจักเทื่อ บ่อนอื่นนี่ตก บ้านเฮานี่บ่ตก จักมันเป็นอีหยังดอก น้ำกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย สูตรของหนุ่มลาดดีเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบ้านเขาเจ้าเด้อ ผู้ใดต้องการพ่อครัวเขย่าไก่ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แพงดอก ลาวว่าหม้อละ 500 ว่าซั่น โอ้ หม้อละ 500 หรืองานละ 500 ก็บ่ฮู้ดอกเด้อ สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องเอ้ย จุ่มน้ำร้อนแล้วก็มาจุ่มน้ำเย็น ไฟจะลนโทรศัพท์ไอ้นอนหน่อยสิ <laughs> ไม่ได้กินโดนเด้อ ไก่เขย่านี่ อลิสา แกะไก่ยังไม่แก่มั้งเพนว่า
แก่ขนาด
ลูกหนึ่งมั้ง หมดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะกินไก่เขย่า ปั๊บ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  เลือดทอนพี่น้องเอ้ย ต้องคมนะ มีดรับเอง ไก่บ้านน้ำปลาจ้า เซฟมาจากลาดลีค่ะ เซฟหนึ่งไม่ว่างกำลังปั๊มน้ำ <coughs> น้ำกับอะไรเลยพี่น้องเอ้ย ไข่มันนะเบม อ๋อ
ไข่อ่อน
สามฟอง ต้องชำนาญนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเคยเห็ดไก่ ไก่เขย่ามันจะได้กินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เวลา โห ฟับฟับ โหพี่น้องเอ้ย
ไก่นี่มีแต่เพชรกับพลอยเลย
นิ้วไม่เอานะจ๊ะ เอาแต่ไก่ค่ะ ไก่ไม่ไข่ซะด้วย มาบอกน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังในเครื่องเพิ่น
ก็ตอนใหญ่นะ เดี๋ยวมันไม่สุกไว
น้องนี่ลองเด้อ ลอง <laughs> พ่อน้องเท็นเป็นมือซ้ายอันบ่ ซอยเป็นหนุ่มลาดลีกำลังหั่นตะไคร้พี่น้องเอ้ย ใส่ตะไคร้นำได หั่นตะไคร้ตำพี่น้องเอ้ย ปกติซอยใส่ก็ได้แล้วว่ะ หัก หั่นดีกว่า ตำดีกว่า มันจะได้เข้าเครื่องแล้วว่ะ รากผักชีนำไดพี่น้องเอ้ย ตำก่อนพี่น้องเอ้ย หัวเชียงไคก่อน กับใบรากผักชี ปลาตัวพ่อครัวหัวโจกเฮา พริกไทยเม็ดหนึ่งหอมพี่น้องเอ้ย พริกไทยก็ ตำพริกต่อพี่น้องเอ้ย ตำกระเทียมผสม
แม่นี่คืออะไร นี่คืออะไรอะแม่
กระเทียมไอ้ไข่
น้ำยาย ชนิดไหนก็อยู่ไม่ได้หรอก
กระเทียมตามพี่น้องเอ้ย
ไม้แหลมทิพย์
พี่มิวน้ำแดงเนี่ย
ไม่เอาก็ได้
น่ากินกับไปเทนว่ะ
กินกันไป
ให้น้องกินด้วยเทน เอาอะไร ให้น้ำกินด้วย
กินไม่ได้
ให้น้ำกินด้วย ไอ้ต้องลบเกมนี้ที่เกมนี้กับหนูไหม
ซอสฟ้าเขียวพี่น้องเอ้ย
ตัวเร็ว โอ้โห หมดเลย
ซอสฟ้าเขียวเป็นขวดผู้ใด ซอสหอย
อย่ามาเสือกฉันจะบินเข้าไป อย่ามาเสือก
หนึ่งขวดน้อยๆ
อย่ามาเสือกเอาของเนี่ยไอ้น้ำยาทำแบบนี้
รสดีห่อน้อยพี่น้องห่อละ5 บาท
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ตามด้วยกะเพราชูรสใส่แล้วบ่เพียน
ไม่ใส่เราจะใส่ก็ได้
อ๋อใส่สิขาดไม่ได้นะคะ
ได้
จะเป็นเชฟไหนอะ
เอาเลยตามสบายชูรสน่ะ แป้งนัวลงไปพี่น้องเอ๋ยน้ำตาลน้อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ยพอ คนคนเข้ากันพี่น้องเอ๋ยป๊าโธ่ ข้างเตาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พอคั่วว่าไปเรื่อยๆว่าซั่นกันมันสิไหม้ไวว่าซั่นพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อ ต้มไก่และต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอ้ยไก่เขย่าแล้วก็ต้มหน่อไม้มื้อนี้ เต็มหม้อเลย
บนงำงำอะไรอย่างงี้
อ้าวเอียงซ้ายเอียงขวาพี่น้องเอ้ยวับวับวับ เขย่าแห้งบ่ได้ไก่ตัวแม่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ก็สิหกอีกน้อยหนึ่งให้มันพอแล้วมือใหม่พอแล้วจิ พอต้องเทศจัดการ ซีนเอาฟืน ซองน้ำหน่อไม้นะ มีการเอียงหม้อด้วยพี่น้องเอ้ย
กินไปกินกะเพราออกแล้วกินไปกินกะเพราออกแล้ว
กลิ่นกำลังโชยออกมาพี่น้องเอ้ยเริ่มอาการหิวข้าวเกิดขึ้นเฮาเนี่ย
เออบอกกะเพรา
ข้าวกลางวันข้าวกลางวันก็ไม่ได้กิน
โอ้
โอ้ มีมวยนะปลาอันผักเลยอันกระเด้า
เขย่าเขย่าเขย่า ประมาณห้าเทื่อเขย่าก็สุกพี่น้องเอ้ย ตักข้าวมาถ่ากันไว้ในเฮานี่ เอ็มร้อยเปิดฝาก็มี
ใส่ปลา
โอ้ ควันกำลังเริ่มออกเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ควันตวดๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เออ น้ำเริ่มฟึดๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ควันเริ่มออกตวดๆ แล้วแม่เอ้ย หาข้าวมาเลยแม่ แม่นี่ โอ้
เอาไก่เขย่าไปโฆษณาที่โรงงานดี เพื่อออกงานดีว่าหมู ไอ้หมูหัน เอ้ย เออ หมูหันอีก
หมูหัน ฟื้นจากความตายพี่น้องเอ้ย
ติดต่อก็
แม่ อยากกินน้ำแก๊กฮวยแบบเย็นๆ น่ะ เงินเดือนออกไม่ใช่เหรอ
ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
สักสามขวดไป เหมือนจะมีแรงอ่ะ
ในตัวไม่มีบัตร ATM
เอ้า
อยู่ยายเล็ก
โอ้
กด
ทำงานแล้วไม่มี ATM วะ ซวยแล้วนะพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ว่าสิมากับแกล้มกับไก่เขย่าซะหน่อย
ร้อยสร้างลายประจำ
พี่น้องเอ้ย เฮาอยากเปิดเบิ่งหน้า สุกแล้วแหละ ปาโธ่ น่าจะมีกะเพราลงมาโรยอีกเนาะ <laughs> พี่น้องเอ๋ย
กะเพรามันน้อยไง
อ๋อ เดี๋ยวเด้อ สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย ขออำลาพรากจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อ มักพี่ใดกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ร่ำรวยร่ำรวย พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี หมุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้ว